ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวจริญญาเฟื่องฟุ้งนะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมนะคะ ตลาดนัดต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันนะคะ ว่าในตลาดนัดต้นไม้มีอะไรกันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็มาพบกับร้านร้านของเกษตรกรนะคะ ของตำบลโพธิ์พระยาค่ะ วันนี้ก็วันหยุดนะคะเขาก็มาหารายได้เสริมนะคะด้วยการมาขายต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ที่ตลาดนัดต้นไม้แห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็ให้น้องเขาแนะนำตัวนะคะ ว่าน้องชื่ออะไรแล้วก็ทำการเกษตรอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกนกพรยอดดีนะคะ เป็นเกษตรกรของตำบลโพธิ์พระยา อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คือที่บ้านก็ทำการเกษตรทำนาอยู่ประมาณสามสิบกว่าไร่ ไร่ฝรั่ง ไร่ข่า แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ดูเล่นตอนแรกนะคะ ทีนี้พอมันเยอะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็มีคนมาดูที่สวน ก็คิดว่ามันขายได้ ก็เลยทำเป็นรายได้เสริมค่ะ ก็เลยมาออกตามตลาดนัดต้นไม้ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ต้นไม้ที่เราปลูกหลักๆเป็นไม้ประดับเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างคะวันนี้ที่เอามา
ก็มีบอนสี มีโชคเก้าชั้น มีกล้วยแดงอินโด มีช้างด่างขาว ช้างด่างเหลืองจันทร์ประกายดาว
อืม
แล้วก็ไม้มงคลหลากหลายค่ะ
อันนี้คือเราขยายพันธุ์เองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ซื้อซื้อบางบางตัวที่สวนเราไม่มีเราก็ซื้อมาให้ลูกค้าไว้เลือกหลากหลายค่ะ
อืม คราวนี้รายได้ตรงเนี้ยค่ะ ได้เพิ่มขึ้นจากปกติที่เราทำอ่ามะฝรั่งทำข้าวเนี่ย
มะม่วง
เพิ่มขึ้นเยอะไหมคะ หรือว่าเป็นรายได้ช่วยเหลือในครัวเรือนได้มากขึ้นไหมคะ
ก็ได้มากขึ้นค่ะ ก็ได้ไปซื้อปุ๋ยซื้อยาไปช่วยเหลือในการเกษตรเพื่อเป็นทุนสำรองต่อไป
ค่ะมีตัวไหนแนะนำไหมคะที่แบบว่าเด่นๆเลยที่ขายดีที่สุดตอนนี้
ขายดีที่สุดตอนนี้ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่ค่ะพี่
อืม ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
ชายชนค่ะ
ชายชนนะคะ
ใช่ก็ยังยังไงก็ยังขายได้อยู่ตลอดค่ะเป็นไม้ตัวนี้ใช่
อา ตัวนี้คือขายดีที่สุดแล้วตัวรองลงมาล่ะคะ
ใช่เป็น ตัวรองลงมาก็จะเป็นนี่ค่ะตัวนี้เลย
นี่
ที่ที่ร้านเราขายได้มากที่สุดก็คือจันทร์ประกายดาว
อืม
ใช่ยังเป็นไม้ที่แพงของตลาดตอน
อุ๊ย ยังได้แพงเลยนะคะช่องทางการตลาดของเราค่ะนอกจากมาขายตรงนี้แล้วนะคะตลาดนัดต้นไม้วันนี้แล้วแล้วมีมีช่องทางการตลาดวันอื่นไปขายที่อื่นไหมแล้วก็ที่เราสามารถติดตามได้อะค่ะ
แสดงว่า อ๋อก็วันเสาร์เราก็จะขายกันที่วัดพระนอนจักรีค่ะตลาดต้นไม้ของสิงห์บุรีแล้วส่วนวันอาทิตย์ก็จะมาเจอกันที่เนี่ยค่ะสวนกล้วยวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีค่ะส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือขายออนไลน์เรามีหน้าเพจมี เฟซบุ๊ก ส่งจัดส่งปนทั่วประเทศค่ะ
การจัดส่งเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะจัดส่งไปเนี่ย ลูกค้าที่สั่งทางออนไลน์เนี่ยค่ะ มีเยอะขึ้นไหมคะ หรือว่า
อ๋อ
ติดตามทางเพจเนี้ยค่ะ
มีเยอะค่ะ แล้วลูกค้ารายแรกที่เราส่งไป เราก็จะมีของแถม เพื่อให้ลูกค้าถูกใจในเพจของเราว่า เออ เราส่งของจริงนะ ต้นไม้ไปถึงจริงนะ เราไม่ได้โกง ไม่ได้แบบว่ารับเงินมาแล้วเราไม่ส่ง เราตรงเวลา ลูกค้าก็กลับมาซื้อหลายรอบค่ะ ทุกวันนี้ก็ซื้อแล้วซื้ออีกซื้ออยู่นั่นแหละค่ะ
แสดงว่าที่เราทำคือเราก็ยึดหลักด้วยว่าเออหนึ่งคือเราซื่อสัตย์เนาะ
ใช่
แล้วก็เน้นว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือต้นไม้ของเราเนี่ยก็ทำด้วยใจทำเองทุกต้นดูแลเองทุกต้นอะนะคะส่งถึงมือผู้รับถึงตรงอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่ช้ำเนอะเมื่อกี้เห็นห่ออย่างเรียบร้อยเลย
ใช่ อย่างปลอดภัย ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรามีผลการติดตามว่าลูกค้าคะต้นไม้ถึงยังคะรบกวนถ่ายวิดีโอก่อน แกะกล่องเพื่อเราจะได้รับผิดชอบสินค้าเพื่อมันเสียหาย
อืมค่ะค่ะมีการรับผิดชอบกับผู้บริโภคด้วยนะคะว่าถ้าเกิดความเสียหายเราก็รับเคลมเนาะ
ใช่
แล้วก็ประกันว่าของเราถึงผู้รับโดยตรงเลยค่ะ ถ้าในอนาคตค่ะ ตลาดต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะจะ ไปในทิศทางไหนอ่าอันนี้เราถามความคิดเห็นกันก่อน
ก็ยังมีไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันมีไม้ให้เลือกหลากหลายค่ะ ตัวตัวนี้ตัวนี้หยุดเราก็สามารถเก็บไว้ก่อน
อืม
แล้วเราตัวไหนที่ตลาดต้องการเราก็เอาตัวนั้นออกมาขายต่อ
อืม
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องกนกพรมากนะคะ ที่วันนี้แนะนำนะคะ ต้นไม้นะคะราคาต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ไม้ประดับที่ตอนนี้ in trend อยู่ในท้องตลาดนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องกนกพรมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ